เธอคือฉันอยากให้ดูมากว่าคือแบบคือมันน่ากินมากคือเนื้อมันดูเป็นเนื้อฉ่ำแบบเนื้อฉ่ำๆดูดิ
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อื
เออแปลว่า
อร่อย
มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป ที่เข้มแข็งได้ในวันนี้เพราะมีความรักของเธอ
เอ้ยหมูกระทะน่ากิน เดี๋ยว
ทุกคนน้ำใส่ว่าสวยมากเลย
นี่
ใส่เธอมีศิลปะ
เออ
จริงจริงเก่งนะเว้ย เธอมีความพยายาม
ปวดตาไม่ไหวแกไงอ่ะนี่นะคะ ทุกคนเราจะเราจะไล่ทุกคนดู
เอาสี่ห้าอันนั้นก็ได้
โอเค
เฮ้ย
นี่นะคะ นี่อันนี้คือเนื้อทุกคนเห็นเนื้อไหมสามชิ้น ตรงกลางเป็นมันหมู อันนี้เป็นสามชั้น อันนี้เป็นเนื้อเนื้อในสามชั้น อันนี้เป็นเนื้อเนื้อหมู อันนี้เป็นเส้นบะหมี่กึ่ง อันนี้เป็นเห็ดนี่เป็นผักที่ทำไม่ถูก อันนี้เห็ดอะไรนะเห็ดเข็มทอง
ไหนอ่ะ
เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองพันเบคอน
สีชมพูเหรอ
ใช่ แครอทแล้วก็อันนี้เป็นแครอทที่อยู่ในผัก เธอคือฉันอยากให้ดูมากว่าคือแบบคือมันน่ากินมากคือเนื้อมันดูเป็นเนื้อฉ่ำแบบเนื้อฉ่ำๆดูดิ มันดูเป็นสามชั้นที่แท้จริงอะคือดูใกล้ๆอะเนื้อมันฉ่ำมากเลย หมูไม่สุก หมูไม่สุกห้ามกิน
มันสุกแล้ว
มันมัน
ไม่มันสุกแล้วแต่ว่ามันฉีดสารเร่ง
เล็กโต
มันฉีดโบโบโบหลักโบแหลกอะไรแล้วโบแหลกค่ะโบแหลกว่ะน่ากินมาก เราจะหั่นให้ทุกคนดูนะจ๊ะหั่นตรงไหนดีอะ
กล้าหันหรอกล้าหันหรออุ้ยมันจะมันจะถูกตัดแล้วเนาะ
อ๋อถูกตัดแล้วนะอุ้ยสำหรับใครที่ถามคือจะบอกว่าเสื้อเสื้อสองตัวนี้ก็คือยืมจากพี่เชอร์
หรอสองตัวเลยเหรอ
ใช่แล้วก็กระโปรงของพี่ไข่มุก
เฮ้ยเลิศอ่ะ
เสื้อเสื้อสองตัวที่ของพี่เชอร์แล้วก็กระโปรงของพี่ไข่มุกแล้วคนเราชอบสงสัยว่าฉันใส่ของพี่ไข่ได้เหรอคือจริงๆมันใส่ได้ทุกคนแค่มันจะสั้นเฉยๆนี่มันจะหั่นแล้วทุกคนหั่นตรงไหนเดียวเดียวต้องตรงไฟเหรอ
อุ้ย
ข้างไฟก่อนไหมอะ
เก็บไฟไว้สุดท้ายแม่เก็บไฟไว้สุดท้าย
จะบอกว่าไฟพี่น้ำหนึ่งเป็นคนให้ความเห็นด้วยว่ามันไฟ
เดี๋ยวต้องทำเป็นไฟ
ไล่สีเลยนะไล่สี
ไล่สี
ศิลปะ
เอาอันนี้
สวยไหม
เห็ดเข็มเอาเห็ดเข็มทองก็เอาข้างหลัง
เอาข้างหลังก่อนใช่ไหมโอ้ยตื่น
เต้นสรุปอันนี้คืออะไรอ่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกบ้าง
แล้วก็ยืนยันกัน
ตัดผม
ทุกคนเอะกับคำตอบนี้มาก
ใช่ฉันเลยงงเว้ยแบบเดินเข้ามาใช่ป่ะเอาเป้หวัดดีทำอะไรอ่ะ ปัดผม
ตัดที่นี่เหรอ
ปัดจริงๆแบบ
ใช่ เจ หรอ
ฉันไม่น่าเชื่อละ
บ้าแล้ว
ปอมปอมพี่ชายปัด
มาตัดให้เหรอ
เออ
ใช่
จริงเหรอ
เดี๋ยว
ปอมตัดผม
เอส เอ็ม เอส เด้งไปค่ะพี่
เอ้ามาปอมมันเลย
พี่ก็บอก
จริงเหรอ
มันไม่ต้องบอกพี่ชิน
เออเอาไปยังไง
จะหั่นแล้วนะทุกคนจะหั่นแล้วนะ
หั่นเลยหั่นเลย
หั่นตรงไหนนะหั่นตรงหั่นตรง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไฟตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ตรงนี้เลยนะ
ใบเขียว
เราต้องให้เห็นเขาเห็นด้วยไหมตอนหั่น
ก็หั่นสามเหลี่ยมมันก็ดึงออกมาก็ให้ดูข้างใน
โอเคได้ได้อุ้ยอุ้ย
หรือพี่หรือถ่ายพี่ถ่ายด้านข้างให้ไหมพี่ถ่ายด้านข้างอย่างงี้กล้องหลังกล้องหลัง อ่ะ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เดี๋ยวเรา
ไม่มีเจ้าบ่าวแต่สองเหรอคะเนี่ยไม่มีเจ้าบ่าวแต่สอง
พี่ออนพี่ออนแต่สอบพี่ออนแต่สอบ
แต่งไปคนเดียวก่อนนะคะ เทเดเด
อุ้ยคือมัน
มันแข็งว่ะเพื่อน
อุ้ยมันแช่
มันมัน
มันเป็นเตา มันเป็นเตา มันเลยแข็ง
มันเป็นเตาอั้งโลก
เออ มันเป็นปูนอ่ะ อุ้ย เตา เตาสีเทานี่ เตายังไม่ทันดำเลยนะคะเนี่ย หม้อยังไม่ทันไหม้เลย อุ้ยเอาละโฟกัส อุ้ยน้องเนื้อ น้องเนื้อโดนหั่นไปแล้ว
ต้องเคี่ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเนื้อเร่งแดง
เนื้อแดงๆมันหลุดออกมาจากคลื่นไม่ได้นะลูก
อู้
โอ้
อู้
โอ้หนูหั่นไม่ดีเองพี่
ว้าวสตรอเบอรี่นะคะ ตรงกลาง
เรียบร้อยครับ
ว้าว
ส่งเข้า
เป็นเนื้อเค้กที่ปั่นเขาเรียกอะไรกวน
โอ้โห
กวนเองกับมือ ตีเองกับมือ
เขาบอกว่าพีเอ็มหนึ่งห้ามกินหมู
อันนี้เป็นหมูปลอม
อันนี้เป็นเนื้อ
เนื้อก็ไม่กิน มีไก่ไหมคะ
มีโอรีต้องใส่ทำเค้ก โถมิโอริ
โถเอ้ย
มิโอริต้องใส่เจ็บใจมากอร่อย อร่อยจริงๆมิโอริไม่เชื่อหนูทุกคนว่ามันอร่อยมิโอริหนึ่งคำ
ใส่ฟันอยู่
อ๋อใส่ฟันอยู่ตอนมิโอริถอดฟันก็จะไม่มีฟันแล้วเหรอคะ
เอ้ยขอสักคำได้ไหมครับ
อร่อยมากเลย รีแอคชั่นของคนกินคนแรกของเรานะคะ
วันนี้เราไปอิชิไกมันอีกแล้ว
โฮอิเตะ
อะไรนะโฮโฮคังเงะ
โฮคังเงะโฮคังเงะ
เราไปอะไรนะฉันพูดว่าอะไรนะ
อะไรนะ
ไม่มันมีชื่อของมัน
โคลินกะ
โคเออ
โคลินกะโคลินกะโคแปลว่าแสงสว่าง ลิงแปลว่าวงกลม กะแปลว่าดอกไม้
โคลิงกะเอาเค้กปลอบใจ
Circle of Life Flower
เอากินเค้กปลอบใจหน่อยไม่ไหวแล้วอยู่ดีงานเข้า
วันวันเสด็จวันเกิดน้ำใสนะคะ
เพลงเนี้ย Forever Young
ใช่ค่ะ
Forever
เป็นไลฟ์
Forever Young
เสด็จวันเกิดน้ำใสนะคะ อร่อยไหมพี่อร่อยไหมอร่อยไหม
ผู้หญิงคนนี้มาทำอะไรอ่ะ
อร่อย
หนูไม่ได้คาดหวังเท่าไหร่เลยกินเลยกินเลย
มีคนถามเมื่อกี้ฉันงอแงน้ำหนึ่ง
ฮะ ใครฉันเหรอ
หอยงงเลย
งอแงอะไร
อยู่ดีก็รู้สึกอยากหายไปเลย
เอ้าทำไม
บุบหายไปเลย
ทำไมอ่ะ
อยากมีวุ้นอ่ะมีวุ้น
วุ้น วุ้นวุ้นเหรอ
อะไรอะมาหาวุ้นอะไรตรงนี้คือต้องยังไงต้องเป็น
วุ้นเหรอ เพราะอะไรเพราะมันดูวุ้นอยู่ค่ะมันดูวุ้นอยู่ค่ะปูเป้
ทำไมฉันถึงต้องมีวุ้นล่ะ
ปูเป้มันดูวุ้นอยู่ค่ะ
อร่อยไหมพี่อร่อยไหมบอกก่อน
อร่อยอร่อย
ทำแม้ทำแม้ทำวุ้นแม้
อร่อย เพื่อนกินเค้ก
โอ้ย reaction reaction กินเค้ก
ขออ่ะ
วุ้นกรอบคำตะวันอุ้ย
reaction กินเค้ก reaction กินเค้ก reaction กินเค้ก
อืมอืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อื
อืมเออเออแปลว่า
ม
อร่อย
อร่อยเดี๋ยวเธอกินเธอกินไม่โดนไม่ไม่โดนแยมไม่โดนแยมอืม
เนื้อแน่น อร่อย
แปลว่าสำเร็จ
อร่อยแต่มันอร่อยจริงๆนะคือไม่ได้แบบโป้ปด
เอ้ย
เพราะว่า คุณพี่เขายืนคุมอยู่กับอยู่กับเตาเลยยืนคุมกับหม้อกับ
คือบ้างโล ค่าเค้กแพงปะกี่พันนะ
สองกว่าถ้าเรียน private อะสาม
โอ้
ถ้าเรียนสองแบบหนึ่งคนขึ้นเป็น
ก็ดู private
เขาบอกว่า
เออใช่แล้วมันก็เลือกกันคนละเมนู
เขาถามว่าเท้าใครครับสวยจังเลย
เท้าใครครับ
เท้า
กระดิกหน่อยเอ๊ะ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 สะอาดด้วยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
วอเอเอ
นี่ชาหนูไลฟ์อยู่นะ ไลฟ์กินหมูกระทะ
หมูกระทะ
นี่หมูกระทะ
อ๋อ ที่ยูโรว่าอยู่ทำเค้กอะเหรอ
น่ารักไหมพี่
น่ารัก วันนี้อยู่กับ อันไหน เอ้า
เฮ้ย
เอ้
ชี
ย
ชีพี่ปา
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ ไลฟ์คือเราบอกว่าฉัน
ไลฟ์อยู่
วิ่งวิ่ง
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
ให้หนูลงไลฟ์ก่อนไหม
ไม่เห็นกล้องมันหันมาทางนี้
ไม่เห็นมันนี่
เร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็น
เดี๋ยวให้ปะอุ้ยสวย
มานี่
พี่เชอร์เสื้อพี่เชอร์
เสื้อหนูเนี่ยเสื้อพี่เชอ
อ่ะ กระโปรงพี่ไข่
ไปยืมเอามาด้วย
Yeah.
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application
มีแค่เธอ จากวันนี้ต้องเจออะไร จะคิดถึงกัน ในวันที่เราต้องไกล ยิ่งได้เห็นเธอในวันนี้ยิ่งชอบรอยยิ้มของเธอ